สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะเมื่อคืนฝนตกหนักนะ FC นะฮะตอนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเนาะนะครับ หลังจากนั้นนะครับเช้ามาก็ยังนะเห็นร่องรอยของฝนของน้ำขังเนาะนะครับ แต่ตอนนี้นะฮะเพิ่งจะเก้าโมงกว่านะครับแดดร้อนเปรี้ยงมาแล้วนะฮะในครัวคึกคักเป็นพิเศษวันนี้นะครับผมโอ้โหอีกรอบหนึ่งไม่ทันไม่ทัน
ทันบ่
เออเออเออ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เออ
ว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวสากมันดิ้นได้
นะลุงพันธุ์เข้าครัว
เอาจานมาเอาจานมา
เสร็จแล้วเหรอ
ว้าย
นี่ก็หอมเข้าจมูก
ใส่หมดนั่นเลย
โอ้ลุงพันธุ์จะทำเมนูอะไร
มีมีมีหลายไซส์นะนี่
อ๋อ ลุงพันธุ์จะทำ
ครับผม
ตำแตง
เออมาตรฐาน
โอ้แตงลุงพันธุ์ใหญ่หรือเปล่า
อันนี้ก็
แตงลุงพันธุ์ใหญ่หรือเปล่า
ฮะอ๋อแตงลุงพันธุ์นิดเดียวเอง
เออมัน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 
เออเยอะเยอะหรือเปล่าพูดผิดพูดผิดนะฮะไม่เยอะไม่เยอะนะฮะลูกเดียวนะฮะ
สองสามสี่
พอแล้ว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 
พอป่ะ
เดี๋ยวเผ็ดเดี๋ยวเผ็ด
อย่าไป
อ้าวปลาทูไข่ไหมโอ้โอ้ย FC มัวแต่ไปถ่ายคลิปนะฮะ ทอดปลาทูไว้นะครับ ไปตลาดเมื่อตอนสี่ห้ากับสวนะฮะ
ไม่หรือยัง
อีกนิดนึงอีกนิดนึงย่า
อีกนิดหนึ่งแล้ว
อ่ากลับกลับให้มันกรอบกรอบๆอ่าโอ้ย โอ้ย
แล้ว
นะฮะ
เดี๋ยวกินไม่ได้
วันนี้นะครับยังไม่ได้อาบน้ำนะตอนเช้านะครับ ตื่นตีห้าสวมาเรียกนะครับ ไปตลาดกลับมาก็ได้ปลาทูมาทอดกินนะฮะพี่เสือชอบกินปลาทูทอดน้ำพริกปลาทูนะฮะ
อย่าเจียวเลยอย่าเจียว
โอ้น่ากินมากเลยตอนนี้นะครับผมนะครับ
ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกศูนย์เก้าแปด
พอแล้วเนาะนะฮะน่าจะโอเคแล้วนะครับผมปิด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 
ศูนย์เก้าสองสามเก้าสองสี่สี่ห้าแปด
อย่าลืมนะคะอย่าลืม
ไลน์ที่ที่ที่
อ่านะฮะตักปลาทูนะครับผมนะ
เอาทับ
โอ้น่ากินมากเลยคุณผู้ชมนะฮะ
มาเยอะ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 
อื้อหือ
พี่น้อง
เอ้า
เอาจังไหน
เอาลงเลยเพื่อน
เมื่อวานลุงพลทำกับข้าวครึ่งชั่วโมง
ครับผม
วันนี้ลุงพันธุ์จะกี่นาที
บ่ายสองนี่
ปลาทูมาหน่อยปลาทูมาหน่อยอ้าวเอาเลยเพื่อน
ดึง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 
ไปตัวใหญ่มาก
ดึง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 
เดี๋ยวพอดีเลยนะ กินปลาทูทอดกับ
ตำแตง
ตำแตงเข้ากันอยู่นะ
เอาตามตามตามเพื่อน
อ่ะตามเลย
เอาลุงพันธุ์ตำเลย
ไม่ต้องใส่เข้ม
เออ
โอ้ยหมักแต่ทองในเค็มมาใส่เลยเพื่อนมาใส่เลยนี่
พ่อยังไม่ได้ใส่เกลือ
น่าหายห่วงหายห่วง
นาวันนี้ มาอ้าว
นะเจอเมนู
ศูนย์เก้า
เอาเลย
นะคะ
สองเจ็ดเก้า
เลย
แรงๆเลย
สี่เจ็ดห้าสองหกศูนย์เก้าแปดห้าหกห้าห้าสองหกหกศูนย์หก
นาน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 ๆ
ตามแรงๆตามแรงๆ
สามสองสี่สองห้าหกสี่สี่
เหลืออีกห้า
ศูนย์เก้าสองสามเก้าสองสี่สี่
ไหนผักชีต้นหอมอยู่ไหนอ่ะ
ห้า
ห้าแปดเอาข้าวคั่วหอมมา
มันมีใส่ด้วยเหรอ
ป้าตัว
ฮะ
ไม่ใส่
ตำตำแตงป่าไงใส่ผักชีต้นหอมไง
เข้า ไม่
อืม
ถ้าถ้าใส่
ใช่เหรอ
อืม
มาผักชีต้นหอมมาข้าวคั่วมา
อร่อยจะตายตำแตง
ถ้าข้าวคั่ว
ตำ
ป่า
มันจะ
แตงใส่ผักชีต้นหอม
หาเรื่องเลย
มันจะเป็น
ย่าอย่าใส่หมด
ตำแตง
ซั่ว
นะใส่ข้าวต้มมั่ง
ป่า
มันจะเป็นซั่วนะ
อันอันอันนั้นนะไอ
มันจะเป็นชั่วนะเพื่อน
เอาใส่มาเลยรสชาติหาย
อืมนั่นแหละ
อ้าว
เออ
ห่วง เอ อ
เอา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 ตามใจตาม
อันนั้นดิอันอันนานะอันนา
ข้าวคั่ว
อันอะไรอันนะอันนะอะไร
อันนี้สูตร
อันอันอันนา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 
อันนะ ตอน
อันนี้
อะ
ผง
สูตร
มะมะ
นัวเหรอ ผงนัวใส่ยัง
มะนาวนะมะนาวนะ
สูตรอะไรเนี่ย
บ่บ่บ่ไม่
เออยัง
มะนาวไม่ใส่
ใส่
มะนาวไม่ใส่เนาะ
ไม่ต้องใส่
อ้าวมะนาวไม่ใส่อีก
อืม
ไม่ไม่ไม่อันแตงนี่มันเปรี้ยวแล้ว
มันมะเขือเทศมันเปรี้ยวอยู่แล้ว
โอ้มันเปรี้ยวแล้วโอ้แมนแมนใส่แล้ว
ไม่โดยปกติแล้วตำแตงเขาไม่ใส่มะนาวอยู่แล้ว
ไม่ใส่ใส่
เออ
เหรอ
ถ้ามีอ่า
แต่มะเขือเทศ
แต่ไม่ใช่ไหม
มะขามเปรี้ยวค่อยใส่ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ใส่
ไม่ค่อยจะใส่อยู่
มันมันไม่แนว
อืม
อืม มันไม่ใช่แนวมันใช่ไหม
อืม
อีกสี่
อืม
อ่ะชิมดิชิมดิ
อีกสี่บอก
เฮ้ยเฮ้ย
ดึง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 
เฮ้ยเฮ้ย
ดึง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 เอ้าเอ้าเอ้าดึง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 
เอ๊ะสมมติว่าตำปลาต่อไปโคกตกเนี่ย
ย่าย่า ย่าทอดปลาเสร็จมาใส่ในจานนี้นะ
อ่าลุงพันธุ์เห็นมีขนมจีนอยู่นั่นน่ะใช่ไหม
ไม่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 เอาเดี๋ยวต้อง
ใช่ไหม
มันไม่ใช่แนวขนมจีน
ต้องอุ่นต้องลวกไม่งั้นก็ต้องทิ้ง
ผ่านไปแล้ว
โอ
สี่
สี่นาทีนะครับ
้ อ่ะ
ห้า
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะอ่ะไม่ใช่
อ่ะกิน
ยังครบอยู่หันละ
อาชิมดิ
ขนาดขนาดเรายังไม่ได้ชิมเลยนี่
อ่าอ่า
เราก็รู้แล้ว
ย่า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 
ว่าขนาดไหน
ขนาดไหน
ใส่นี่ใส่นี่
ไม่เผ็ดก็เค็ม
มันเป็นจานพลาสติกจะไปใส่ อืม
ไม่เผ็ดก็เค็ม เอา
เออ เอา
ให้ดูเป็นขวัญใจขวัญตาเด้อพี่น้องเด้ออย่าบอกไผ่ผู้หน้า
เอาเทเทเท โอ้โ
อ้าว
โอ้โหย
ห
สดจนหยด
ลุงพันธุ์
โอ้โ
สุดท้าย
ชิมแล้วเหรอ
หน้ำลายไหลเลย
อ่า
FC เอ้ย
หายห่วงนะนี่
ปาด
ผงชูรสเราไม่ได้ใส่นะนี่
ปลา
เออแป้งนัวเราไม่เคยใส่เลย เราแค่สองช้อนเอง
เออ เราใส่อะไรใส่ใจ
อืม ไม่ไม่ไม่
ใส่ใจใส่ใจ
เราจะไม่ใส่หน้ากล้อง
เออใช่เลย มาตรฐาน
จบคลิปเราจะโรยทีหลัง
อืม คือเวลาเขาตำมักแตงเนาะเขาตำไปเรื่อยๆนี่คือน้ำมักแตงเขาจะออกเนาะมันก็
อืม
เออ
จะพอดีกลมกล่อมเนาะ
อื
เออ
อันนี้พอดีมันเป็นลักษณะนี้นี่ก็
ม
เขาเขาเรียกว่าพอคลุกคลิกคลุกคลิกไม่ต้องตำแรง
ถือว่าแจ๋ว โอ้ยเมนข้าวเหนียวห้อนๆจ้ำนี่หายห่วงเลย
เอาเท เอาเทแล้วเท
หิวแล้ว
หิวแล้ว
พอแล้วบ่
พอแล้ว
เฮ้ย
เรือไทยวันโด
โอ้โหย
เด้อ
ไม่ต้องชิมพี่น้องเอ้ยไม่จางก็เค็มอืม
อ่ะเทใส่ถาดเทใส่ถาดเลย
แบกสากให้ดูหน่อย แบกสากให้ดูหน่อย
อ๋อ จะใช้การเทจากครกเลยนะ
ครับเอาแบบแอดเสือเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
เฮ้ย เฮ้ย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 
เทไปเทมา ครกหลุดมือ
เฮ้ย เฮ้ย
เอาระดับน้ำนำมาหน่อยเฮ้ย
ตรงไหม โอ้ FC เอ้ยกว่าจะได้กิน
อย่าบอกใคร
เพื่อนเพื่อนทำ
นะพี่น้อง
จ๋า
ทำแบบไหนก็ทำเลยลุงช่างป้าสุผักไม่อยู่
อื
วายโอกาสทองของ
ม
ยาชิยาวาจาแล้ว
เรา เมื่อวานนี้ 30 นาที เอาวันนี้จักสองชั่วโมง
ไว้
ป้าพี่น้องเลย
โหแต่สีสวยมากเลยนะ
เอาเอาเอาใส่นี่เลยบอกเฮ้ย
ใส่เลย
ใส่เลยใส่นี่เลย
ใส่เลยเนาะ
เออ
อืม
ป้าตัว
สีน่ากินมาก
เฮ้ยเห็ดใดมาสีเหลืออันนี้พี่น้อง
อืม
อือหือ
สดหยาดน้ำ
ป้าตัวหายห่วงแบบนี้แล้วนี่
ยั่ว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  ยั่วๆเด้อค่ะ
โอ้ เอาใส่กันแบบนี้เลยเนาะเฮานี่เนาะ เอากินกันค่านี่ละลูกอีสานบ้านนอกคอกนาอย่างเฮานี่
ตักให้หมดนะตักให้หมดนะ ให้เหลือ อย่าให้เหลือนะ
อย่าให้เหลือ อ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาเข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 าเหนียวมา กินอุ้ยครกนี่
เอามาเอามาจิ้มเหรอ
ข้าวเหนียวไม่ต้องสามกระติก
น้ำยายใหญ่ย้อยแล้วนะฮะ
ป้าตัวพี่น้องเอ้ย
น้ำลายย้อย
เอาเสร็จแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์
อืม ปาก เฮ้ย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 
อืม
เออปาก้
โอ ย
ปากผลิตภัณฑ์ด้วย
ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยเพื่อน
ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับผลิตภัณฑ์ของมนต์อมโฮมซับทุกตัวนะครับ
อืม
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง FC ในทุกช่องนะครับบอกว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้ครีมกันแดดสบู่นีโซฟครับทีพีคอลลาเจนพัดวิตซีนะครับ ติดต่อได้ทางไหนบ่นี่โทรทันทีโทรตอนนี้โทรหน้าบัตรนาวเลยพี่น้อง 0 9
อืม
โทรหาแอดมิน
2 7 9 4 7 5 2 6 0 9 8
อืม
อ่า
5 6 5 5 2 6 6 0 6 3 2 4 2 5 6 4 4 0 9 2 3 9 2 4 4
อืม อืม
ตีสี่
5 8 add ไลน์ TP Skin Official เดี๋ยวพี่น้องเด้อผ่านยูทูบเบอร์วังปู่ปริจิตรนาคราชทุกทุกช่อง
ได้เวลา
ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจไว้นะ โอกาสนี้ด้วย ขอบคุณสุขกายสบายดีปลองปองเปง
นี่อ่ะ
จวด
สำหรับคลิปนี้
โอ้
คลิปนี้ก็ประมาณ
สวัสดีค
จวด
นี้ค่ะ
โอ่้
ะ
นะฮะใช้พลังงานไป
แปดนาทีพอดีเลยลุงพันธุ์เจ้าอ่ะ
แปดร้อย
เจ้าได้เก้านาที
แคลอรี่นะฮะ
จ้า ไป พี่น้องไป
กว่าจะจบคลิปนะคุณผู้ชมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ายกขึ้นแน่
อืม
อาย่าทำอะไรอีกอ่ะ
ยกขึ้นแน่ โอ้ยต้องพันยกขึ้นแน่โป๊ะโป๊ะ
อุ่นกะเพราโอ้ หอมตลบอบอวนนะฮะกลิ่นกะเพรานี่นะครับ ฉุนเต็มที่มากนะฮะ อันนี้มือเมื่อคืนกินไม่หมดบ่
ไม่หมดเมื่อคืน
อืมนะครับก็มาอุ่นกินต่อเนาะ
อ่าเราทำเมื่อคืนมันไม่หมดเราก็เลยมากินต่อ
ครับผมโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศ
เออ
พอสต็อปไว้เดิน
ที่
แล้ว
อบอุ่นนะฮะตุ้มโฮมอยู่ที่
ไปเอา
โคกหนองนาอีกแล้วนะครับผ้มนะฮะอ่านี่นะครับกับข้าวของเรานะฮะ
ไปแล ว ไปเรา
พรุ่งนี้มันร้อนเอาตรงไหน
กะเพรานะฮะ ตำแตงนะฮะแล้วก็ปลาทอดนะครับผมนะฮะสวัสดีครับ
หนูจะเอาตรงไหนมันร้อนเนี่ย